สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์มาเจอกันวันนี้นะครับที่ เพจ ออกรพลังเลขนำโชคนะครับประจำวันพุธที่ 24 กรกฎาคม นะครับ มาแบ่งปันแนวทางเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาววันนี้ จะได้ ไม่พลาดสำหรับแนวทางของรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับในชุด เต็ม ชุดหวยใบฟ้าพารวยนะครับหลังจาก ไลฟ์สดข่าวที่แล้วก็ ให้ตัวเด่นให้ตัววิ่งเงินล้านไปแล้วนะครับวันนี้มาดูกันว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรเนาะ วันนี้นะ จะเฉลย ข้อสอบ การบ้านเบื้องด้านหลังก่อนนะ ให้ลอกการบ้านรัฐบาลว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน เนาะเอาจัดเด้อ ทักทายกันนะ อยู่แถวไหนกันอย่างไร ต่อไปหน่อยนะ ไปเร็วเด้อ ไปยาวๆไปเร็วๆนิดหนึ่งนะ ไม่พูดมากอ่ะ วิ่งรูท5เน้น58 57นะครับเน้น58 57นะ พิเศษปกติ VIP เน้นปกติและ VIP ต่อไปลาว ไปไว้ได้เพียงป้องเว้าโดน ลาวนะครับ เลขตัวนี้พี่น้อง ตรงกับทะเบียนรถของตัวเองเลยนะ คำนวณแบบไหนมาลักษณะไหนก็ได้ตัวเดียวนะครับเน้นที่9779เอ้ย8778และ977มันอยู่ในตัวนี้ไหม899887วิ่งรูด8ทะเบียนเป็น789เนาะก็ได้ลงอยู่ประมาณนี้ วิ่งรูด8นะ เน้น87กับ89นะถ้า ลาวของอาจารย์หลุดไม่เกิน2ครั้งเนี่ยอัดใด จัดใดพี่น้องเอารีบจัดเลยจะไปจัดซาได้อันแน่นอน นะ ได้ปล่อยแล้วอันเลย ไปเร็วเด้อป่ะนี้สิบย้อนอ่ะ ต่อไปก็พูดถึงแนวทางรัฐบาลเด้อ รัฐบาลตัวเด่นนะครับอาจารย์ให้ ตัวไหนงวดนี้แนวจากอาจารย์จะให้ดู ลอตเตอรี่ก่อนสิไปให้ตัวเต็ม นะครับอาจารย์ให้เด่นหลักอันหนึ่ง ใช่ไหมกับอะไรทุกคน ใครอยากดู เด่นอะไรนะเดี๋ยวจะรวมรัดตัดตอน จะให้ลอกการบ้านเลย ลอกการบ้านเนาะ คราวที่แล้วหมายความว่ารัฐบาลใช่ไหม รัฐบาลอาจารย์ให้3กับ5ใช่ไหม ครั้งก่อน มันออก36บน ย้อนอีกเมื่อวันที่1อาจารย์ให้อะไร3กับ9นั้นออก3บนและ9ล่าง งวดนี้ นะอาจารย์ให้ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวที่จะให้ดูตัวนี้นะ คือสีอ่านอยู่ นะครับเดี๋ยวให้ลอกกันบ้าน ใครอยากดูลอตเตอรี่ เดี๋ยวจะให้ดู นะให้เบิ่งกันบ้าน 1 2ตัวนี้คือสีอันเด้อพี่น้อง มองเห็นไหม ทำเป็นเบอร์ บอก แค่นี้ จะเล่นแค่3หาง อาจารย์เนี่ย วิ่ง1กับ6เนาะ1ประมาณนี้ นั่นลองกันบ้านแล้ว นะตัวเต็มนะครับอ่ะพิมพ์นะครับ รัฐบาลหวยใบฟ้า ชอบ7สีมาแต่ใสอีกวิ่งหนึ่ง วิ่ง1ได้6ไปจอมาแต่ใส <laughs> มันต้องเข้าข่ายในส่วนเลขวิ่งไหม นะครับ ในรอบ ปีนี้ปี67ลองไปย้อนดูนะ หลุด ไม่ถึง3งวดนะตัววิ่งนั้นไม่ถึงนะไม่ถึง จะเข้ายาวเนี่ย นะ อ่ะ ตัวเต็มนะครับรัฐบาล ในห้องแนวทาง ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์น่าจะเห็นก่อน เห็นไหมทุกคน ประมาณนี้ ชอบก็ลองหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่งนะครับ ประมาณนี้6กับ9ตัวเดียวกันอาจารย์เลยซื้อ16และ19เดี๋ยวในห้องแนวทางเดี๋ยวจะมีทีเด็ด <laughs> ว่าทำไมอาจารย์เล่น2ตัวนี้เพราะ ในก่อนวันเข้าพรรษามันเป็นวันอะไรทุกคน เป็นวันอะไรวันพระใหญ่วันอะไรที่เวียนเทียนกัน นะมันมีที่มาที่ไปในเลขนี้เดี๋ยวจะให้ในห้องแนวทาง เห็นก่อนเด้อนะ ว่ามันเป็นเลขอะไรยังไงนะครับประมาณนั้น นะเพราะนั้นใครอยากเข้าห้องแนวทางอาจารย์ถ้า มา ตอบคอมเมนต์นะครับเข้าห้องแนวทางฟรีอะไรก็แล้วแต่นั่นคือ พวกแอบแฝงกลุ่มมิจฉาชีพนะครับผู้ที่จะเข้าห้องแนวทางของอาจารย์ได้ต้องมีตัวตนนะครับก็โดยการ ลงทะเบียน แบบไหนคือมีชื่อที่อยู่ในการ จัดส่งโดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นี่แหละนะครับผลิตภัณฑ์ KSS พัทนี่ โอเคพวกนี้